สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พบพ่อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งกับสิพาพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินเนาะสามโมงแล้วพี่น้องบ่ายสามเนาะสาวเข่งก็ได้มานาสาวไก่พี่น้องหลังจากที่เฮากินข้าวเที่ยงแล้วเนาะอยู่เฮือนสาวเข่งกินแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้แต่ว่าสาวเข่งบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็เลยสิมาหาขุดจีหล่ออยู่นาสาวไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ ขุดจิหล่ออัน เมื่อแจ่วหรือว่าเมื่อขั่วกินนั่นแหละพี่น้องหรือว่าสิก้อยเนาะกะ คันได้หน่อยก็สิแจ่วได้หลายก็สิก้อยกินเนาะพี่น้องอุปกรณ์เฮาก็มีของกะเสียมเนาะเสียมเสาไก่เอาไปแล้วพี่น้อง กับหัวเสาเข่งสิได้ลายหรือบ่ลายเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งมาส้มนำกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเนาะบัดนี้ตอนนี้เสาไก่เพิ่นกะขุดอยู่พี่น้องเสาไก่ขุดเนาะพี่น้อง เลิกอยู่บ่เฮ้ย เลิกอยู่เนาะเบิ่งดูหน้าจิหลอดเป็นจังได
ใช่แล้วคือนะ
ก็ต้นตุ่งอะไรพี่น้องจิหลอดสกายได้ซองโตแล้วเด้อจ้า
มาเบิ่งมาเบิ่งสิทัน
ยังจะสาวเข่งยังไม่ได้ขุดเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสาวไก่ขุดจากก่อนเนาะพี่น้อง สาวลาวหาอยู่หากิน จากธรรมชาติเนาะพี่น้อง
ทันแล้วทันแล้ว
ใช่ โอ้ก้นต้นอะไรวะ <laughs> เบิ้ง หักคาเรียบร้อยเนาะ
ต้นต้นคือเจะของ
มีแต่ ก้นตรงๆเนาะพี่น้องไปหาเบิ่งดูครัวจีดอกเออครัวนี่งามเลยเนาะเออ
ไปคุดคุด
พูดแล้วแหละ
คุดคุดคุด
เบิ่งครัวนี่คักอะไร คุดคุดอีก
หาหูกัน
สาวลาวหากินเด้อพี่น้องมานี่ <laughs> ไม่พงตำก็โตตา เกือบตาบอดเนาะอ้าหูใหญ่อะไรพี่น้องคือสิโตใหญ่เนาะ ฝนตกพี่น้องอยู่บ้านเสาเข่งตอนออกมากับเสาไก่เนาะ ตกบ่ได้แห้งดอกพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้ขุดอะไรออกมาผัดบ่มีผลอยู่นาเสาไก่ ก็พอดีเลยอากาศบ่แดดเนาะพี่น้อง
อากาศว่าแดด
อืม มันบ่แดดเด้บรรยากาศครึม
โอ้ยเลิก
โลกอหลีเนาะจิหล่อ
บ่อ่อนโอ้ยเหนื่อย
โอ้
ทันแล้วทันแล้ว
คือสิตัวใหญ่ตัวนี้หูบักใหญ่นี่
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
ตาโตขักไอพี่น้องเพราะว่าหน้าสงกรานต์มันอยากเป็นดินทรายเนาะ นี่นะ กะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสเก่งก็สิไปหาขุดแล้วเนาะบ้านนี้ ทันแล้วจ้านี่ <laughs> ค่ะก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ
ที่เหลือสักเคง
บ่ต้องหักขาดอกพี่น้อง บ่หักดีกว่า
ใส่ของมาฮักกะยามันจิตาย
บ่งาของกับของป้าได้นะแม่นแน่เลย มาขุดควายต่อไปเนาะพี่น้อง หาครัวแบบ อ๋อครัวมีผักอะไร เห็นหูมันอยู่บ่ <laughs> นี่ ครัวบักคักๆเด้อนี่ ว้ายหูบักใหญ่เลยพี่น้องคือสิเลิก วันนี้แกงหน่อไม้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ กินกับสาวกายผักค่ะ เลิกอยู่เด้อเห็นว่าสิกระเนาะ ทันแล้ว
ใช่ทานแล้วบ่
ตัวใหญ่อะดิเนาะ นี่จ้าพี่น้อง
จุก
แม่งจีเหรอเออ เจ็บเจ็บ มาคุยต่อไปเนาะบะนี่ มันง่ายสิ
บึก บึก
ทันแล้ว ใช่คุณตึกทรงทำควยนี่ นี่พี่น้องตัวนี้บ่ใหญ่เนาะมาอีกไว้ ไว้ที่เท่าไหร่วะที่สามที่สี่
คือที่สาม
ไว้นี่น้อยอะไรเนาะเขาก็สิคุดลงน้อยก็ได้
น้อยบางทีตัวใหญ่เด้ น่าหูบักใหญ่นะ
พาพี่น้องคุดที่รอแล้วก็พาชมบรรยากาศเลยเนาะอ้าวควยหมดพี่น้อง หอบแล้ว โอ้เลิกแห้งพี่น้อง
ปิ่นเพื่อจะได้ตัวหนึ่ง
ว้าวสับซ้ำ
ติดมากเสีย
ไม่ผ่านนะตัวนี้ เอาแล้วแหละจะเทิร์นซับเลยนะพี่น้อง มามาพี่น้องมาคุดที่รอแบบนี้ ที่หลอกอาจจะเสียเนาะ ตื่นดีตอนนี้ค่ะตัวย้อยย้อย ห้าหูพี่น้องเอ้ย คือเป็นครัวที่หลอกออกครับบ่ เงินครัวเป่าอันนี้ เลยเห็นเลย เผื่อสิได้เห็นเนาะ มามาพี่น้องมาคุดจีหล่อซอยเสาเข่งเนาะ ของก็ล่มแล้วของก็ได้ <laughs> ก็สิได้หลายเนาะ เลิกแห้งอันนี้พี่น้อง ยังบริทันอยู่ปานนี้ ทันแล้วจ้าบัดนี้ ตัวยืออยู่เด้
นะทำไมนะบ่เข่ง
ฮะ
นี่นะ
ตัวสัมตัวบ่สัมได้ นี่พี่น้องแมงจีหล่อเสาเข่ง
อันนี้เนาะ
หยัดใส่ของเลยจ้า
ตัวลายไม่ตัวใหญ่ โอ้โคตรโค้งอีหลีขาวสุด ผู้น้อยความมันเฮ็ดได้
เป็นสีแพ้แล้วนะมัน <laughs> คิดจะมันลบอะไรอย่างทั่วแล้วนะ
พูด บรรยากาศเป็นใจแห้งเลย โอเค
เสียดายแต่จีหล่อเลิก <laughs> บรรยากาศโคตรดี
เชียร์ซีแต่จีรอเลิกนะ มันออกนะ ออกมัน
ได้แล้วจ้าพี่น้อง นี่ ใส่ของลงไปเลย
จะได้โตแล้วเฮ้ย
พอแล้วบ่หาตู โตใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้เพราะว่า โคตรลึกเนาะ จะยินหรือบ่ล่ะนี่ ใส่ของเนาะ
นี่
บ่ได้ยินก็แล้วแต่ หาควายใหม่พี่น้องมานี่ ตอนนี้เราก็เห็นควายอีกแล้วพี่น้องนี่คือควายแมงจีหล่อเนาะ สองควายเฮียงกันเลยพี่น้องเดี๋ยวค่อย โอเคเนาะเดี๋ยวสะเห็นก็สิมาขุดเลยพี่น้อง หาหูจีหล่อกับพี่น้อง เฮ็ดแล้วบัดนี้ ของก็ล่มอยู่เนาะ
โอ้ มันเลิกแท้
ค้างแล้วทางนั้น ยอมหับว่าเลิกแห้งกี่หลอกกันละ ยามมันเป็นปีกผู้น้อยยามนะผู้ ขุดหมวด
คนหยิบ
คนหยิบแหละพี่น้อง ทันแล้ว ฝนกระตกแล้วเด้อจ้านี่ตัวบ้าใหญ่หนึ่งพี่น้อง ใส่ของลงไปเลย ขุดคุยนี่
เดินหู
โอ้ยขุดจีหลอกกับฝนตกแล้วป่ะนี่
โอ้
ก็เลิกแห้งอะไรตัวนี้
เธอจะเลิกเกินไปแล้วนะ
ฝนตกแล้วพี่น้องนี่ทันเลยเนาะ
ไปใส่
ขุดควยต่อไปจ้า
คนตก
โอ้ยทันกับบอกนี่เกือบซับเพิ่นพี่น้องเพิ่นแล่นขึ้นมาเองเนาะ ตัวตื้นก็ตื้นโพด
ก็เลยค่ะ เหนื่อยแล้ว ห่อนกับห่อน
ฮะ มันอยากเอาเอาเนาะ
เอาคน
ทันแล้วตัวบ่ใหญ่ตัวนี้เนาะ นี่ ทันแล้วพี่น้อง ขี่เกือบแม่ได้มาอันนี้ก็ได้ ทันแล้ว นี่
นะ
เจ้า <laughs> เจ้าไก่ค้างเลยพี่น้อง ใส่ของเนาะ แรง โอ้เลิกมากเลยนะ ทันแล้ว นี่พี่น้อง ทันไว้อันนี้พี่น้องตัวนี้แต่ว่ามันน้อยเนาะ พี่น้องเอ้ยพังซอยกันนุกเสียงพลมาแหละเนาะ
เตรียมกบ
อือ พลมาทางบ้านพี่พี่น้อง เสียงมาทางนี้เนาะ อยู่นาเสาไก่พี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ คึมขนาด น้องฝนมาแล้วพี่น้องสิได้พอแจวอยู่บ่จิหล่อนี่เนาะ
นี่บ่เห็นหู
เขาได้ค่ะ
ใส่ เอานี่มีบ่
คุดคุดฝนสิตกหำเลย
ใส่
ปลาตัวเสียงนะ แห้งอะไรได้พี่น้อง
ป้าขึ้นไปถ่ายอยู่เพียงมันเช้าเลยตรงลงมา
ปะ ขุดจีหลอกกับพ่อขาวเนาะขึ้นไปเทียงก่อนพี่น้องฝนเสียงฝนมาแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็ยังบ่เซาตกเลยพี่น้องเซาเข่งกับเซาไก่ก็คือสิบ่ได้ไปออกไปขุดอีกเลยพี่น้องหมูก็ฝนตกแห้งแต่เนาะกลัวจีหล่อมันก็คือสิหลบเลือนนั่นแหละฝนมันถึงฝนเนาะพี่น้อง เออมันก็มืดเนาะ มีแต่ถ้าฝนเอื้อนจังหน่อยก็สิเมื่อแหละพี่น้องเซาเข่งก็บ่ได้ให้เบิ่งจีหล่อเนาะเพราะว่าได้ถ้าก็ได้จีหล่อประมาณยี่สิบปลายโตนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนก็มาเนาะ มึงดูความฝนแหงพี่น้องก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้เซาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเนี่ยเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล่าสาวลาวเด้อ สบายดี